จะสร้างอีก3 ปีเป็น6แล้วก็ตกแต่งอีก แล้วก็สุจิตนาจะทำตกแต่งภายในอีก4 ปี เป็น10พอดีเสร็จ มันเสร็จอยู่วันยังค่ำนะ อย่างนั้นเหรอ โอ้โห เตรียมกาพศไว้เลยเนาะ การเจริญกรรมฐานเนี่ย เป็นการแก้ปัญหาชีวิตหลายเรื่องหลายอย่าง ทำให้เรามีวินัยในตัวเพราะว่าไอ้สติสัมปชัญญะนี่ กรรมฐานเน้นอยู่ 3-4 ข้อ ข้อหนึ่งเน้นยืนหนอ5 ครั้ง ต้องพยายามทำช้าๆยืนหนอ5 ครั้งเนี่ย เป็นบทบาทที่จะต้องแก้ปัญหาแล้วก็รู้กฎแห่งกรรม ยืนหนอ5 ครั้งคือกรรมฐานตจจปัญญากากรรมฐานกรรมฐานมี5เกสาโลมานะขาทันตาตะโจ ตะโจทันตานะขาโลมาเกสา เน้นตรงนี้2เน้นการเดินจงกรมให้ได้จังหวะ3เน้นพองหนอยุบหนอ ให้หายใจยาวๆ หายใจยาวๆไว้ มันมีประโยชน์ ถ้าเราไม่เคยนะ มันอึดอัดมาก ทำให้เบื่อ หายใจ ทำตามธรรมดาเนี่ย มันทำให้เบื่อหน่าย มันไม่พองไม่ยุบ มันไม่มองเห็น ทำยาก แต่แล้วเราพยายามค่อยๆทำ พอได้แสดงมันคล่องไปหมดเลย หายใจเข้าหายใจออกคล่องแล้วก็ ทำให้ใจเย็นลงไปทันที ตรงนี้อย่าง 3เนี่ย4อายนะธาตุอินทรีย์ ตาหูจมูกลิ้นกายใจต้องกำหนด ให้พร้อม จิตมันจะเกิดตรงไหนให้กำหนด ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายสัมผัส ตรงนี้สำคัญมาก จิตเกิดจะได้รู้คิดหนอโกรธหนอ เสียใจหนอไม่สบายใจหนอนี่ลิ้นปี่ เนี่ยที่เป็นข้อหัวใหญ่ใจความของกรรมฐาน ตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญอันนี้ ไม่ใช่เรื่องเลวไหลเอาตรงนี้ แล้วข้อต่อไปนั่นคือเวทนา มันปวด เวลาพองหนอยุบหนอพอจะคล่องแคล่วดีเอามาปวดสักอย่าง ปวดเนี่ยทำให้จิตฟุ้งซ่าน พอปวดแล้วก็ทำให้จิตแตกกระจายไปคิดอะไรต่ออะไร ตลอดรายการเลย เราก็ต้องกำหนดปวดหนอปวดหนอ ปวดหนอเมื่อยหนอ จนน้ำตาร่วง แล้วก็จิตนี่มันก็ ศึกษาเข้าใจแล้วแปลอนิจจังทุกขังอนัตตาเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป จิตก็ไม่แผ่ว่าพะวง จิตก็ต้องกลับมาที่เดิม แล้วก็ปวดนั้นมันก็หายหรือไม่หาย จิตก็ไม่ไปพะวง เมื่อจิตไม่ไปสนใจแล้วมันก็ไม่ปวดนะ ในตรงนี้เรื่องสำคัญอันนี้ ต้องเข้าใจอันนี้ด้วย <coughs> ถ้าเราไม่เข้าใจตรงนี้นะ ก็จะยุ่งมันสับสนไปหมด มันมีอะไรมันสับสนไป ดังนั้นการเดินจงกรมเนี่ยสำคัญมากกว่านั่ง บางทีโยมกลับไปบ้านเลิกเดินจงกรม มานั่งเฉยๆมันง่ายดี แต่การเดินมีประโยชน์มากมาย มันทำให้อดทนต่อการเดินทางไกล อดทนต่อการบำเพ็ญเพียร แล้วก็ทำให้โรคภัยไข้เจ็บหายได้อย่างน่าอัศจรรย์ โรคกายโรคใจหายได้ ประการที่สี่นั่นก็ อาหารก็ย่อยได้ง่ายไม่เป็นพิษต่อร่างกาย ประการที่ห้า ทำให้สมาธิที่เราได้จากการเดินจงกรมเนี่ยมันจะตั้งอยู่ได้นานกว่านั่ง เดิน แต่เราหัดใหม่ๆเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเดินเนี่ยมันมีสมาธิอะไร จิตก็ออกไปโน่นเวียงไปนี่ ไปโน่นไปนี่ตลอดกาล เราก็ไม่รู้ แต่แล้วทำไปเรื่อยๆเรื่อย พอจิตเข้าที่แล้วมันจะรู้เลย อะไรเป็นอะไร เนี่ยมันต้อง ง่ายไปหายาก มันต้องยากมาก พอเราทำให้ที่ยากๆได้แล้ว ก็เรื่องอื่นก็เล็กไป ยืนหนอห้าครั้งพอได้แล้วสติดี มันก็คุ้นเคยกับความดีพอเห็นคนอื่นเข้าก็ศีรษะลงปลายเท้าปลายเท้าศีรษะ ก็ได้รู้นิสัยเป็นอย่างไร กว่าจะรู้ตรงนี้มันต้องหมดไอ้พวกเวทนา มันต้อง คลายจากอารมณ์ร้ายเป็นอารมณ์ดี ในเมื่ออารมณ์ดีแล้วมีปัญญา ถึงจะรู้จริงขึ้นมา ไม่งั้นไอ้น้ำ ในหัวใจมันขุ่นนี่ มันเน่าจะไปรู้อะไร เราก็จับน้ำตรงนี้ให้ใสสะอาด จะรู้จริงขึ้นมา ไอ้ความรู้จริงอะคือหมายความว่าน้ำมันใส คืออารมณ์ดีพออารมณ์ดีเรามีความคิดแปลกๆออกมา ที่ไม่เคยคิดได้แต่ก่อนมา มันจะคิดออกมาได้เลย ไม่ใช่เรื่องเหลวไหลจะประการใด แต่ต้องประสบกับตัวเองนะโยมนะ เดี๋ยวเราจะมัวแต่ท้อถอยว่าไอ้เวทนา มันอย่างโน้นมันอย่างนี้ ท้อถอยอย่าไปท้อถอย ต้องสู้ ต้องสู้ เพราะเวทนาเนี่ย มันมีสามอย่างสุขกับทุกข์ ไม่สุขไม่ทุกข์ มันก็เป็น อุเบกขาเวทนา เกิดขึ้นกับตัวเองแล้วก็จิตมันก็ออกไป จิตออกไปเลย คือไม่สุขไม่ทุกข์จิตก็ต้องออกไปไม่รู้จะไปที่ไหน ก็เป็นอุเบกขาวางเฉยจิตก็เที่ยวไป ต้องกำหนดรู้หนอรู้หนอ รู้หนอ แล้วจิตถึงจะกลับมา ถึงจะรู้ว่าจิตเนี่ยมันมีอย่างไร แต่เราทำเนี่ยมันไวเลยยิ่งกะลิง หลับตาพองหนอยุบหนอกำหนดพองหนอยุบหนอไอ้จิตก็ไปคิดตั้งนานเนี่ย คือไปคิดอะไรต่ออะไรอิเลเพละผ้าไปมากมายนะ ถ้าเราทำจิตอยู่ที่ได้ มันต้องคุ้นเคยนานๆใช้เวลานานมากเหมือนไปจับไก่ป่ามา กว่าจะขังเนี่ยมันก็เลาะสุ่ม เลาะตลอดเลยการจนกว่าจะเชื่องลง ฉันใดก็ฉันนั้น เราต้องทำนานๆต้องทำเรื่อยๆไปอยู่บ้านก็ทำ แล้วก็พยายามจิตให้คุ้นเคยกับ ไอ้พวกกิเลสต่างๆที่มันเข้ามาหาเรา ความโลภความโกรธความหลงนี่ เราทำจนเคยชิน จิตอยู่ที่เมื่อไหร่ ถึงจะรู้ได้ ว่าอ๋อเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ถ้าจิตไม่อยู่ที่แล้วมันก็ไม่รู้เรื่องอะไร จิตมันเคลื่อนไปเนี่ยแค่พองหนอยุบหนอ จิตไปคิดอะไรแล้วไปคิดหลายเรื่อง แล้วก็เดินจงกรมขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอไปคิดเรื่องโน้นเรื่องนี้ต้องหลายเรื่องเห็นไหม แล้วก็ไม่รู้เลยว่าจิตมันออกตรงไหน จิตออกไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ เป็นอย่างเนี้ย เราก็ไม่ทราบว่าจิตออกไปเมื่อไหร่ เราต้องกำหนดว่ารู้หนอ รู้หนอให้คุ้นเคยพอรู้แล้วปั๊บ หนักเข้าจิตมันจะออกขยับขับเรารู้เลยเอานี่จะไปแล้วเหรอเนี่ย จะออกทางหลังบ้านหรือหนึ่งหน้าบ้าน ถ้าเราเพลินๆไปเนี่ยจิตจะออกหนีไปเลย โดยไม่รู้เลยพองหนอยุบหนอตะพึด กระทั่งจิตไปคิดเรื่องอะไรแต่อะไรเรื่องอดีต ตั้งแต่เมื่ออดีต เมื่อปีก่อนหลายปีมาแล้ว แล้วปากก็เพลินเลยพองหนอยุบหนอ พองหนอยุบหนอแต่อีกจิตดวงหนึ่งมันไปคิด เราจะรู้ได้ว่าจิตมันมีหลายดวง จิตไม่ใช่ดวงเดียวนะ ถ้าโยมทำสังเกตดูพองหนอยุบหนอจิตอีกดวงหนึ่งไปคิด ออกไปคิดเรื่อง บ้าๆบอๆถ้าจิตเป็นกุศลจะคิดถึงเรื่องดีที่เราทำไว้ มาการก่อน ถ้าจิตเราเสียนะ มันจะคิดได้เรื่องบ้าๆบอๆที่ไปทะเลาะกับเขา ที่ไปด่ากับเขา ถ้าจิตเราเสียถ้าจิตไม่เสียจิตดีมีปัญญาแล้วจะไม่คิดเรื่องเสียจะคิดแต่เรื่องดีเลย ได้กับตัวเองทุกคน ไม่ใช่เรื่องเสียหาย แล้วพองหนอยุบหนอถ้าได้จังหวะเมื่อไรนะ ได้กำหนดเมื่อไร นั่นแหละถึงจะรู้จริง ตอนนี้มันยังเคลื่อนคลาด พองหนอ บางทีพองยังไม่ทันหนอยุบแหละพอยุบยังไม่ทันจะหนอพองออกไปแยก นี่มาตรงนี้สำคัญ สำคัญมาก ต้องหายใจให้ยาวสุด หายใจให้ยาว พองหนอ พองแล้วหนอยาวๆ ถ้าพองสุดแล้วหนอไม่ลง ต้องยุบใหม่ พอยุบมาแล้วยุบมายาวอ้าวพองไปอย่างหนอไม่ลงอย่าง ตรงหนอไม่ลง เราต้องหายใจยาวออกไป หายยาวไปอีกพอหายใจยาวจนคุ้นเคยกับลมหายใจแล้วจะสังเกตตัวเองได้อารมณ์จะเย็นทันที เคยโมโหคน ไม่โมโหแล้ว ไม่โมโห อารมณ์เย็นขึ้น กว่าเก่า ถึงใจร้อนมากก็หายไป ไม่ร้อนเหมือนแต่ก่อนมา ออกมานี้ชัดเจนเนี่ย บางคนก็ไม่เข้าใจเรื่องนี้ ไม่ใช่เรื่องคือมาถึงว่าเอาเดินจงกรมเนี่ยกันนะแต่เราก็ต้อง รู้เนี่ยให้ใจยาวๆเข้าไว้ตามสติ แล้วทำให้คุ้นเคยกับไอเหตุการณ์ของการนั่งกรรมฐาน รับรองได้เลยว่า เราจะคิดหนอขึ้นมาเนี่ย ถ้า สำรวมจิตได้ เปอร์เซ็นต์มันจะสูงนะ80 ไป 90คิดออกมาจดไว้เลย คิดไม่เหมือนใคร คิดแก้ปัญหา คิดแบบ แยกแยะออกมาเลยอะไรดีอะไรมันชั่วมันจะบอกเอง ตรงนี้ไม่ดีตรงนี้ชั่ว ตัดออกไปเลย แล้วเอาแต่ของดี เพราะในตัวเราเนี่ยมีทั้งดีทั้งไม่ดี มีทั้งดีทั้งไม่ดี คิดแยกแยะคิดออกมาเป็นฝ่ายดีฝ่ายชั่วเป็นกุศลกับอกุศลเรียกว่าธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานข้อที่สี่ ออกมาอย่างนี้ มันจะออกมาให้เราทราบได้เองคือคิดหนอ ไม่ใช่เรื่องเหลวไหลแต่ก็จะทำได้เนี่ยต้องใช้เวลา มันจะทำปุ๊บมันจะได้ปั๊บอะไรล่ะ ยากมาก ไม่ใช่เรียนหนังสือเรียนหนังสือง่ายกว่าแต่ปฏิบัตินี่ยากมากนะ ต้องทนหน่อยอย่าท้อถอย อย่าท้อถอยไม่ได้ เราทำไปเรื่อยๆนะเข้ามันจะเคยชินจะดีขึ้นตามลำดับ แต่บางทีเราทำไปแล้ว เลิกมาสักนานแล้วลงไปทำ รู้สึกชักงงเนี่ย ชักเมื่อยปวดหนักเข้าไป เพราะไม่ได้ทำนาน เพราะฉะนั้นต้องทำให้เสมอต้นเสมอปลายมากบ้างน้อยบ้างก็ยังดีก็ไม่ทำเลย ต้องทำให้เสมอต้นเสมอปลาย เหมือนอย่างแม่วนิดาวันนี้ ที่จะออกรายการเนี่ยมาตั้งพูดต้องมี ไปเยี่ยมลูกที่กรุงเทพ เขาบอกว่าไงรู้ไหม จังหวัดแพร่น้ำท่วม บ้านเขาไม่ท่วมใช่ไหม ไม่ใช่อยู่บนดอน นี่ ก็บ้านติดกันไม่ท่วมบ้านเขาไม่ท่วมน่ะ ก็นั่งสมาธินั่งสวดพาหุมกาเห็นไหม โรคร้ายหายได้หลายแล้วโรคเอามาพลิกพวกอะไรก็แล้ว จะเดินไม่ได้ก็เดินได้ วันนี้มาสองคนก็สามีนะ เอากฎแห่งกรรมมาให้ เขาเขียนเองเลย ชื่อแม่วนิดาอายุ47 ปี อายุ47แล้วก็นัดออกรายการกันน่ะ นุชให้ลูกน้องพูดจาดีๆหน่อย แล้วต้องถามเขาว่า ออกเรื่องอะไรจะสังทองหรือสุวรรณธมาลี หรือจะเรื่องพระอภัยมณี ถามให้เป็นเรื่องเป็นราวด้วย ต้องถามให้มันได้เรื่องได้ราวจะไปอ๋อ ถามเหมือนกันหมดเลยมันคนละเรื่อง เดี๋ยวเสียรายการ เสียล็อก แล้วเขายินดีมาให้ด้วย ขับรถมาจากแพร่ แล้วสามีจะขับรถเองด้วย ลูกสาวมี3 คน ดีหมด สอบได้ที่หนึ่งเนี่ยสวดเนี่ยแล้วพิมพ์หนังสือแจกพวกจังหวัดแพร่มาขอกันล่ำลือกันมากมาย น้ำไม่ท่วมบ้านเขา บ้านอื่นท่วมหมดแค่คอ ก็มันที่ดินพื้นเดียวกันทำไมไม่ท่วมล่ะนะ มันเป็นเพราะอะไรฮะ นดต้องหาคนพิธีกรเก่งๆฮัลโหล ทำไมน้ำบ้านวนิดาไม่ท่วมเพราะเหตุใดเล่า แน่ ถามให้มันมีบทบาท ให้มันทิ้งบทบาท ถามให้มีลวดลายเช่ น้ำมาท่วมบ้านเป็นอะไรเหรอ โอ้โหเสียประแปนหมดเลย ต้องบอกน้ำท่วมบ้านเป็นเพราะอะไร ทำไมบ้านอื่นเขาท่วมกันบ้านคุณไม่ท่วมเพราะอะไร พูดให้มันฉะฉาน เข้าใจไหม เดี๋ยวจะไม่ให้ดูประกรณ์ซะเลย นะ จุลัยรัตน์เรื่องจริงที่ผ่านมาวันนี้มายืนยันเขาไปเยี่ยมลูกเขา แล้วแจกหนังสือพิมพ์แจกหนังสือสวดมนต์แจกทำให้ลูกเรียนหนังสือเก่งสอบได้ที่หนึ่งทุกครั้ง มีแต่ลูกสาว ลูกผู้ชายไม่มี แต่ใครมีลูกผู้ชาย สั่งจองได้ สั่งจองได้ แต่ก็ผ่านคนกลาง100 ล้าน เอาไม่ได้100 ล้านเขาไม่ให้หรอก นี่ ไม่ต้องไปดูลูกสาวสวยไม่สวย ไม่ต้องไปดูลูกสาวเลยสวยไม่สวย ดูแม่ก็รู้ แม่สวยมาก สามีเขาสวยด้วย แล้วสามีเป็นผู้ชายแม่เป็นผู้หญิง แล้วนำรูปมาให้เดี๋ยว เตรียมลงกฎแห่งกรรมเล่มต่อไป แล้วมีหลายเรื่องที่จะต้องออกรายการเนี่ยนุชถ้าไม่ใช่ที่นี่เขาไม่เผยแพร่เขาจะไม่มา ขับรถจากแพร่มาเนี่ยต้องหลายชั่วโมงนะ อำเภอ อะไร เนินเม่นอะไร นะ ดอนเม่นดอนเม่น เม่น รู้จักเม่นไหม อำเภอนั้นเม่นเยอะ เดี๋ยวนี้เขาแกงหมดแล้ว อำเภออะไร เนินเม่น ฮะ สูงเม่นสูงเม่น อยู่จังหวัดแพร่ ขายเฟอร์นิเจอร์พอสวดมนต์ปั๊บ ออกไม่ทันเลย ขายดิบขายดีก็มีหวาย มาถามบอกไปหาหวายเนี่ยบอกชายแดน แต่นี่หวายหายาก บอกว่ากรุณาหน่อยได้ไหมเอามาดูสักตัวที่เป็นหุ่นบาง เอามาดูเอาให้ดูสักตัวที่มันเป็นยังไง รับรองไม่ใช่ตัวเดียวหรอก เขาหัวเราะเนี่ยต้องมาทั้งชุด เราก็ไม่มีที่ตั้ง ก็ต้องเอาไว้ไปไว้ที่สวนเวฬุวัน เขาบอกออกไม่ทัน ขายดี ถามว่าสามีภรรยาเคยทะเลาะกันไหม เขาตอบว่าไง รู้ไหม บ้านไหน สามีภรรยาไม่ทะเลาะกัน ใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้เลยถ้าบอกโอ้อยู่กันมานี่ไม่เคยทะเลาะไม่เคยเถียงกันโกหก ต้องทะเลาะกัน นุช เคยอยู่กับแฟนทะเลาะไหม ฮะ ต้องทะเลาะกันจนได้เนี่ยถ้าไม่คู่ไหนไม่มีทะเลาะกันมีไหม ฮะ มีไหม ทะเลาะกันไหม ทะเลาะเหรอ มันใช้ได้ ถ้าไม่ทะเลาะกันน่ะใช้ไม่ได้หรอก มีไหนคู่ไหนไม่ทะเลาะ เวลารักกันนะ เกลือเค็มหวานหมด เขาลือกันเราไม่รู้เรื่อง เนาะ เพราะฉะนั้นการปฏิบัติกรรมฐาน มันเป็นการแก้ปัญหาชีวิตโดยเฉพาะ และรับรอง ท่านทั้งหลายจะไม่ไปนรกเปรตสุกาสัตว์เดรัจฉานแน่นอน ขอให้กำหนดตามนี้ กรรมฐานเป็นบุญให้เกิดความสุข ช่วยเราให้ไปเกิดในโลกมนุษย์ ถ้ายังต่ำ ไปเกิดในโลกมนุษย์ ถ้าหากว่าเราไม่เจริญกรรมฐานขาดสติไป เกิดขณะโลภตอนนั้นเราก็ไม่ไปเมืองมนุษย์ เกิดโกรธขึ้นมาแล้วตายขณะนั้นก็ไม่ไปเมืองมนุษย์ ต้องลงนรก เกิดมีโมหะจริตขาดสติปัญญา ต้องไปเป็นสัตว์เดรัจฉาน แน่นอนสิอันนี้ชัด กรรมฐานช่วยให้เราเกิด มีร่างกายสมบูรณ์สมประกอบอาการ32ครบ ไม่เป็นบ้าบาเสียจริตผิดมนุษย์แน่นอน ขอให้ตั้งใจ บุญช่วยเราเป็นครูเป็นคนรูปงาม ทั้งรูปสวยรูปงาม ช่วยให้ได้ไปเกิดในตระกูลสูง ช่วยเราให้เกิดในตระกูลร่ำรวย เนี่ยกรรมฐานเป็นบุญอย่างนี้ ช่วยเราเกิดมาเป็นคนมีอายุยืน อายุมั่นฝันยืนต่อไป ถ้าเราเจริญกรรมฐานมีการต่ออายุได้นะ ให้เป็นคนแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ มีโรคภัยไข้เจ็บจะหายอย่างน่าอัศจรรย์ เหมือนอย่างแม่วินวนิดา โรคภัยไข้เจ็บบอกก็ก่อนนี้ฉันเนี่ยสามีสี่วันไข้เข้าโรงพยาบาลไม่พัก จนสามีเขาบุกเอือมละอาบัดนี้แข็งแรงกว่าสามีเนี่ย เพราะสวดมนต์เนี่ย บางทีบอกว่า ตื่นมาตี 3ถามสามีว่าสวดมนต์หรือเปล่า สามีก็บอกไม่รู้ คุณสวดหรือเปล่าเอ๊ะนึกไม่ออก ลุกมาล้างหน้าตาสวดมนต์ใหม่ ร่วมสว่าง นั่งสมาธิ วันนั้นขายดิบขายดี เนี่ยเขามาเล่าวันนี้ ชัดเจนมาก กรรมฐานเนี่ยเราทำมาแต่ชาติ7 ชาติ ทำให้เกิดความฉลาดตั้งแต่เป็นเด็ก คลอดมาเนี่ย มันทำท่าฉลาดทุกอย่าง คนมีสตินั่นเองทำให้ฉลาด ตั้งแต่เป็นเด็ก แล้วก็บุญกุศลจากกรรมฐานดลบันดาลให้เรา อยู่ที่ไหนดีที่นั่น มันมีเหลื่อมล้ำตามถุงกับใครดีตลอดต้นจนปลาย ถ้าช่วยให้เรามีความสุขความเจริญในอนาคตและสัมปริยภพในเบื้องหน้าสืบต่อไป ช่วยเราได้ลาภต่างๆน่าอัศจรรย์ เคยขายแล้วไม่ได้ก็ขายได้ ในวนิดานี้บอกขายดีขายดิบขายดี หาพิธีกรถามให้ลึกซึ้ง เขาบอกตั้งแต่สวดมนต์เนี่ยเขาฉลาดเพิ่มขึ้นเยอะ สามีช่วยไม่ได้สู้ไม่ได้ ฉลาดในการค้าฉลาดในการขายฉลาดในการมนุษยสัมพันธ์ และลูกเต้าดีเองโดยไม่ต้องสอน ไม่ต้องชี้แจงเลยนักหนาสามสาว ดีหมด บอกเรียนหนังสือมาไม่เคยสอบได้ที่สองได้ที่หนึ่งหมด เนี่ยเพราะอานิสงส์อันนี้ สวดพาหุมกา และเจริญกรรมฐาน และทำให้มีความเจริญรุ่งเรือง มีคนเคารพนับหน้าถือตามากมาย และบูชาสิ่งทั้งเจ็ด บูชาสิ่งทั้งเจ็ดนี่ทุกคนไม่รู้ พวกกรรมฐานนี่จะบูชาสิ่งทั้งเจ็ดโดยไม่ขาด สิ่งทั้งเจ็ดมีอะไร หนึ่งกตัญญูเลี้ยงดูบิดามารดา นี่บูชาสิ่งทั้งเจ็ด สองเคารพผู้ใหญ่ในตระกูลของตน ตั้งแต่ปู่กับย่าตากับยาย ในตระกูลของตัวเอง สามมีวาจาอ่อนหวานน่าฟัง สี่ ไม่ยุยงส่งเสริม ไม่ส่อเสียดใคร ห้ากำจัดความตระหนี่ได้หกมีความซื่อสัตย์เจ็ดข่มความโกรธได้ เนี่ยบูชาของที่เจ็ด โกรธก็ไม่โกรธ เนี่ย เขาเรียกว่าคุณสมบัติของพระอินทร์ อยู่ในกรรมฐาน คนที่ทำเนี่ยคุณสมบัติของพระอินทร์เนี่ย มีเจ็ดประการ นะ ข้อห้าเนี่ย ข้อห้ากำจัดความตระหนี่ได้ ข้อหกมีความซื่อสัตย์เจ็ดข่มความโกรธได้ นี่บูชาสิ่งทั้งเจ็ด บูชา ให้ บุญช่วยเรามียศถาบรรดาศักดิ์ แล้วก็มีคนรักนับหน้าถือตาบูชาสิ่งทั้งเจ็ด เราคนจะตายบูชาสิ่งเจ็ดมีเท่านี้เองเจ็ดข้อเป็นคนกตัญญูกตเวที ไม่ลบหลู่บุญคุณท่าน ในตระกูลของตน ทั้งปู่ทั้งย่าข้างปู่ข้างย่าข้างตาข้างยาย ไม่ลบหลู่ แล้วก็มีวาจาอ่อนหวานน่าฟัง ไม่ยุยงส่อเสียด ห้ากำจัดความตระหนี่ได้ ไม่ตระหนี่เหนียวแน่น ช่วยเหลือและทำอะไรได้โดย มีศรัทธาในตัวเอง หกมีความซื่อสัตย์เจ็ดข่มความโกรธได้ ข่มความโกรธได้ แม้ความอกโกรธออกมาทางหน้า ถ้าจะโกรธใครก็อย่าเอาออกมา เก็บได้ กำหนดได้ ถ้าเป็นพระอรหันต์โกรธไม่มีแน่ ยังไม่เป็น ยังโกรธอยู่ ถึงจะโกรธใครก็จะไปบอกเขายังไงก็ยิ้มอย่างเดียวแต่จับได้เลยยิ้มแห้งกับยิ้มสด ยิ้มสดอย่างยิ้มแห้งอย่าง ยิ้มอย่างแยกเขี้ยวก็มีนะ แต่จะกินก็มี ยิ้มแยกเขี้ยว นะ ใครมีอะไรสงสัยอะไรไหมเนี่ย วันนี้ดึกแล้วเดี๋ยวจะเริ่มนั่งแล้ว2 ชั่วโมง ไม่ใช่ มีใครสงสัยอะไรไหม นะ อย่าท้อใจเลยนี่อยู่ 2-3 วันก็ อีก7 วันยังไงจะปิดประชุมเนี่ย นะ นะ คือว่าแผ่เมตตาเนี่ย ท่านพระครูจำไว้อัสสาสะปัสสาสะ อัสสาสะอัดเข้ามาก่อน ยะทาพุทโมนะ นะโมพุทธยะ หายใจออกไป มันอย่างเราจะไปพ่นอะไรใครเขาเนี่ย ไปเป่าอะไรเนี่ยมันอยู่ในสมถะ อัสสาสะปัสสาสะ อัดลมหายใจเข้า แล้วก็ว่าถอยหลัง ปัสสาสะปัดออกไปแล้วเป่าเข้าไปเลย ปล่อยไปเลย ปล่อยไปยังไงเขาเรียกว่าคาบลมจำไว้ คาบลม ในหนังสือสมุดคอยมีบางคนไม่รู้เลย ไปถามพระเก่าๆไม่รู้เรื่อง บอกอัสสาสะปัสสาสะคาบลมคืออะไร คาบลมหนึ่งคาบ คือหายใจออกไปหนึ่งคาบ คาบลมจำไว้ หายใจเข้าคาบลม ถ้าจะพูดให้สั้นเข้ามาก็อัดสาสะอัดเข้ามาก่อน ปัดสาสะปัดออกไป เรียกว่าคาบลม แรงมากสามารถ จะแผ่ไปเลยตอน อัดเข้ามาแล้ว อัดเข้ามา หายใจเข้า หายใจออก พองหนอยุบหนอพอหายใจเข้ามา หายใจออก พอหายใจออกก็ปล่อยไปตามคาบลม ปล่อยเลย ปล่อยหายใจ ปล่อยออกไปเลย อัศสาบนี่ไม่ใช่ตรงนี้ตรงนี้เห็นหนอ อัดเข้ามาที่ ตรงนี้ อัดเข้ามาหายใจเข้ามาตรงนี้ แต่เราอย่าไปดูท้องหายใจเข้า มารวมที่ท้องแล้วหายใจออกออกจากนี้ไปเลย ออกจากนี้ไปออกจากนี้ ปัสสาสะ แล้ว เป่าไปเลย ถึงแน่นอนแล้วเขาจะเลยรู้ตัวว่าเราแผ่เขา เขาจะรู้เลยว่า หลวงพ่อแผ่มาแล้ว ทำให้เขารู้สึกตัวอย่างไร บางคนไม่รู้อัศสะปัสสะ มันมีอยู่ในหนังสือนักธรรมเอกอะไรนี่ วิปัสสนาญาณ